นี้นะคะ ก็ map อะไรก็ไม่รู้นะคะ แต่ว่าเป็น map สร้างบ้านซึ่งเรานะคะก็ชอบ map สร้างบ้านเป็นพิเศษอยู่แล้ว และอันนี้ก็คือบ้านของเราเองนะคะหลอกเล่นนะคะทุกคน บ้านของเราอยู่ฝั่งนู้นมา เรามาเริ่มสร้างกันเลย อันนี้นะคะก็จะเป็นตัวบ้านของเราอ่ะอันนี้เดี๋ยวเรามาเก็บตังค์กันก่อนเลยนะ คือ เขาให้ทำอะไร ไม่รู้แต่เราจะเก็บตังค์ก่อน อ่ะ เราได้ฐานบ้านหรือเปล่า ใช่ มันคือฐานบ้าน หลังจากนั้นก็เริ่มสร้างแบบรัวๆไปเลยนะคะ เดี๋ยวเรามาเอาตังค์กันก่อนเลย เพราะว่าตอนนี้นะคะ ตังค์เราก็ยังไม่ค่อยมีนะทุกคน เพราะว่าไม่ใช่เกิดมาแล้วก็จะมีตังค์เลยก็ไม่ใช่นะคะ ทุกคน ไม่ใช่เกิดมาแล้วก็มีตังค์เลย มันก็ไม่ค่อยถูกตามธรรมเนียมใช่ไหมล่ะ เฮ้ย แต่ว่าโครงบ้านก็สวยเหมือนกันนะคะทุกคน เฮ้ย เฮ้ย สวยนั่นเนี่ย ทุกคนว่าถ้าเราสร้างบ้านเสร็จแล้วมันจะเป็นยังไงเนี่ย แต่ว่าเราจะมาต่อภาค2นะ เพราะว่าเราจะทำ วิน้องคนนี้อีกแล้ว เขามายุ่งอะไรกับบ้านเราเนี่ย หรือว่าเมื่อกี้เราไปถ่ายบ้านเขา อาจจะใช่นะคะทุกคน แล้วก็มาถ่ายของเราต่อนะ คือวิหน้าต่างสวยมากเลยอะทุกคน คือสวยมากๆเลยนะ ถ้าเราสร้างเสร็จเราจะเหมือนบ้านคนนั้นน่ะหรอ อ๋อ โอเค โอเค คือน้องคะ ไม่ทราบว่าน้องถือถังแก๊สทำไมเหรอคะ คุณน้องคะ โอเค เรามาเริ่มสร้างกันต่อเลย ส่วนตรงนี้นะคะ ก็จะเป็นพวกรางรถอะไรตรงนี้ เดี๋ยวเราจะทำพวกตัวรางรถก่อน หรือว่าเราจะเข้าไปทำในบ้านก่อน ทำตัวรางรถก่อนดีกว่านะคะทุกคน เพราะว่ารางรถเนี่ยไม่รู้สำคัญอะไรนะคะ แต่ว่าเขาให้สร้างเราก็สร้างตามธรรมเนียมเนาะ เพราะว่าเขาให้เราสร้างเราก็สร้างไปเถอะนะคะ เพราะว่าถ้าเราไม่สร้างตามเขาเราก็จะไม่มีบ้านอยู่นะคะทุกคน เดี๋ยวภาคนี้เราขอ คือไม่ทราบว่าคุณน้องจะมาป้วนเปี้ยนอะไรกับบ้านพี่คะ อ่าฮะ อุ๊ย แต่ว่าทุกอย่างก็คือสวยกันหมดเลยนะคะ คืนนี้แพงเกินไปอ่ะ พี่ยังไม่เอาแล้วกันเนาะ โอเค เข้ามา อุ๊ย ตรงนี้ โอเค เขาให้กดตรงนี้ คือเราสามารถเดินเหยียบเหรอ หรือยังไง โอเค คือทำไม สงสัยว่าทำไมต้องมีเสาตรงนี้อ่ะ มันช่วยอะไรอ่ะ คือทุกคน ใครรู้บอกด้วยนะ คือว่าทำไมหน้าบ้านมันต้องมีเสาแบบนั้นน่ะ ทำไมหน้าบ้านมันต้องมีเสาไอเนี้ย ไอตรงเนี้ย ตรงเนี้ย เนี่ย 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 ทำไมมันต้องมีอ่ะ ไม่มีไม่ได้หรอทุกคน ช่วยตอบสาเหตุหน่อย หรือว่าเขาทำให้มันสวยๆเฉยๆ เราก็ไม่รู้เลยนะคะ เพราะว่าเรื่องบ้านเราก็ไม่ค่อยสนใจอะไรอยู่แล้ว ก็เก็บตังค์ปีเลย ต่อไปมาทำหน้าบ้านกันเลยนะคะ นี่ก็จะเป็นทางนี้ เดี๋ยวมาทำประตูกันก่อน เรียบร้อย อันนี้อะไรอ่ะ อ๋อ โอเค ทุกคนมาต่อ ฟึ้งอันนี้นะคะก็กดไปเลยแบบรัวๆไปเลยนะคะทุกคน อันนี้ก็จะเป็นห้องเนาะ อันต่อไปเลย เดี๋ยวเราจะเดินมาตรงนี้เลยนะทุกคน แล้วก็มาเอาตังค์กันหน้าบ้านก่อนเลย เดี๋ยวเราจะรอให้ตังค์เยอะแล้วก็มาเก็บนะ จะได้ใช้ได้ทีเดียวเลย อันนี้ก็จะเป็นไฟ นี่ อุ้ย ไฟสวยมากเลยอะทุกคน นี่ เป็นไงล่ะคะ อันต่อไปเหรอ เป็นตู้ อันนี้คือห้องอะไรอะเราอยากรู้มากเลยว่าตรงนี้มันคือห้องอะไร ห้องนอน ใช่ มันคือห้องนอน ห้องนอนแน่ๆ หรือเปล่า อุ๊ย 600แล้ว อุ๊ย ดีจัง แต่เงินเข้าน้อยมากเลยนะทุกคน โอเค คือเราต้องสร้างไปเรื่อยๆ อุ๊ย แต่ทำไมห้องเล็กจัง เฮ้ย เดี๋ยวนะทุกคน เรารู้แล้ว ทุกคนคือว่าถ้าเราจะสร้างมันคือมันช้ามากๆเลยนะทุกคน งั้นเราขอตัดภาพไปตอนที่เสร็จ ตัดภาพไปตอนที่เสร็จแล้ว เอ้ย เสร็จไปครึ่งหนึ่งแล้ว โอเคไหมคะ โอเคไหมทุกคน โอเคค่ะทุกคน อันนี้ก็เราก็ได้ทำไปครึ่งหนึ่งแล้วนะคะทุกคน เดี๋ยวเราจะพาเข้าไปดูข้างในเลย อันนี้ก็จะเป็นภาพวาดทะเลนะ มาเดี๋ยวมาดูห้องนี้กันก่อน ห้องนี้จะเป็นห้องนอนสีชมพูนะ สวยมากๆเลยบอกไว้เลย แล้วก็สามารถจับอะไรได้ อันนี้ก็จะเป็นห้องน้ำนี่ นั่งได้ด้วย นี่ คือ รายละเอียดคือของเขาอะคือดีมากเลยนะ อันนี้คือสำหรับตัวเราคือชอบมาก และคือห้องสีฟ้าน่าจะเป็นห้องของคุณพ่อกับคุณแม่เนาะ คือสวยอะ มันสามารถกดนั่งอะไรได้ด้วยนะทุกคน แต่ว่าตอนนี้ก็ได้ทำไปได้ประมาณ3ห้อง อันนี้ก็จะเป็นห้องนั่งเล่นนะ ซึ่งเรายังทำไม่เสร็จนะ แล้วก็จะมาทำอีกสักหน่อย นี่ตัง อุ้ยตังเยอะมาก บอกเลยว่าตังเยอะมาก มาสร้างหน้าต่างกันต่อแบบสับๆ อันนี้คือห้องอะไรอ่ะ เอ้ย เดี๋ยว มีกำแพงกั้นและ มีไฟ คือตอนนี้เราคิดว่ามันน่าจะเป็นห้องน้ำหรือเปล่า ห้องน้ำแหละ อ่ะ พื้นเงี้ยรู้เลย ห้องน้ำค่ะ คือไม่ทราบว่าบ้าน1ชั้นนะคะ คุณพี่ พี่คะไม่ทราบว่าห้องน้ำเต็มบ้านแล้วค่ะ เนาะ ห้องน้ำเต็มบ้านแล้ว แต่ก็ไม่เป็นไรนะคะ ก็เดี๋ยว EP 2 จะมาแบบตอนที่ใกล้จะเสร็จแล้วเลย เฮ้ย แต่พื้นสีม่วงสวยนะ มีโซฟาแล้วหนึ่งมา ต่อ ปึ้ง เฮ้ย ตังค์ไม่พออ่ะ อุ้ย อุ้ย ตังค์ไม่พอ กดไปเรื่อยๆ เดี๋ยวก็ครบเองละมั้ง โอ้ย เข้าๆออกๆอยู่ทำไมตังไม่อยู่ตรงนี้ งั้นเดี๋ยวเราไปเจอกันวันหน้า บ๊ายบาย